อ้าว เฮ้ยมีคนตะแคงอยู่ มีคนลดความ อ่ามาแล้วกับรถถังฝรั่งเศส แม่งเอ้ย เออ ผม Heavy Tank มันเจาะมันเจาะน้อยอ่ะ มันเจาะแค่หกสิบสองเองอ่ะผมเลยไม่อยากจะเล่นอ่ะแล้วปืนมันแค่สี่สิบ สี่สิบเจ็ด มม มิลลิเมตร มันจะยิงใครเข้าวะวะ <laughs> เนี่ยรถ เอ็ม สาม เอ็ม สาม <coughs> เอ็ม สาม เอ สาม มันเจาะตั้งเจ็ดเนี่ยลูกเจาะตั้งแปดสิบเจ็ด ไอ้มันเจาะหกสิบสองจะยิงใครเข้าปะวะ โอเคเดี๋ยวผมเคลียร์ลูกลูกกระสุนที่อยู่ในรังเพลิงก่อนเพราะมันเป็นลูกลูกแบบเจาะ ลูกกระสุนเจาะน้อยผมเปลี่ยนเป็นเจาะไอ้นี่ก่อนเจาะเจ็ดสิบไอ้แปดสิบเจ็ด จะยิงเขาเข้าหน่อย โอเคผมไปผมไปจุด B เลยนะผมรีบไปยึด B ก่อนดีกว่า ยึด B ได้ก่อนมันได้เปรียบ แต่มันเสี่ยงอะเนาะ โอเคมาถึงจุด B แล้วผมยึด B ก่อนเลยแล้วผมจะไม่สู้นะ ผมจะรอหน่อยเอา ให้เขาปะทะกันไป ใส่สเก็ปมา มีไหมโผล่เปล่า ไม่โผล่ อ้าว เฮ้ยมีคนตะแคงอยู่ มีคนลดความ โอเค เฮ้ยศัตรูโผล่ โอเคยิงซัดไอ้นี่ก่อนซัดทีดีก่อนครับ เฮ้ยสตุกสตุก ถอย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  เฮ้ยสตุกไม่เอาไม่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  โอ้ย โอ้ยโดนยิงโดนยิงพอดีโดนยิง เฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนซ่อมด้วยซ่อมด้วย สั่ง artillery ลงแล้วตรงนั้นโอ้โหอยู่กันโคตรเยอะเลย อยู่อยู่กันเยอะมากกี่ตัวเนี่ย กี่คันเนี่ย โอเค ปืนกดยิงไม่ได้อุ้ย โอ้ย แล้ว artillery ผมสั่งลงมันไปไปไหนเนี่ย โอ้โหเกือบถ้าเดินหน้าอีกนิดเดียวนะผมตายไปแล้วเนี่ย เฮ้ยนี่ไงแตกไปหนึ่ง มีไกลๆอยู่ โอ้ ช่วยเพื่อนซ่อมแป๊บ โอเคเพื่อนซ่อม เฮ้ย โอเคเพื่อนยิงไปแล้ว ไปไกลๆนู่นเลย โอเคเขาหายไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอเคผมซัดก่อน โอเคพอดีเขาไปบาดเจ็บโชคดีผมยิงเขายิงผมเด้ง นี่ไงนี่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 เรียบร้อยแตกสอง ปืนกลซัด เฮ้ยนี่ไง ตายไปเลย เฮ้ยมีเขามันไม่ โอเคแตก โอเคสวยครับเพื่อน อ่า ทีมเวิร์กสุดๆผมรอดักมุมนะ สายแอบมุมตรงนี้ผมตรงนี้เราได้เปรียบมาก เพราะว่าเขาต้องโผล่เขาต้องโผล่มา โอเคเดี๋ยวผมสั่ง artillery ลงก่อน ผมไม่ดันนะผมแคมป์เอา ดูก่อนถ้า ข้างหลังเข้า ผมก็สั่ง artillery ลง เฮ้ย โทษดีที่ยิงผมเด้ง โอเคผมใช้ซัด โอเคแตก หลังเข้า หมุน นี่ไง ผมคอย ผมต้องเช็คดูรอบๆอ่ะ เฮ้ยเอ้ยไงโอ้โห เผลอแป๊บเดียว สั่งอะไรลง ช่วยด้วยเฮล เฮล เฮล เดี๋ยวผมสโมกปีกข้างหลังก่อน เฮ้ย โอเค ผมยิงมันยิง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  โอ้โห โดนข้างหลัง ไม่เป็นไรถือว่าเมื่อกี้ผมทำหน้าที่ได้ดีมากผมซื้อเวลาให้เพื่อนได้สุดเยอะสุดๆ <laughs> หรือว่ามีคนดูไงว่ามีคนในทีมเขาหัวร้อนด่าคนคนในทีมเขาหัวร้อนก็ด่าฟลุกฟลุกอยู่ไปแล้วว่า สงสัยเขาสงสัยเขาหัวร้อนจัด ยิงโดนโดนยิงนัดเดียวแตกใช่ไหมชัวร์เลย ผมก็เป็นบ่อยผมก็แบบเอ๊ะมันยิงกูได้ไงวะ เฮ้ยนี่ไงคันนี้มันยิงเรายิงเราเหรอ เรียบร้อยสวยนั่นแหละ โอเค เฮ้ยสตุก โอเคเพื่อนสวย อ๋อเขาหันปืนไปทางนี้นะแต่โชคดีเพื่อนยิงแตกก่อน ยิง โอ้เอ้ย โดนโดนยิงโดนพลโหลด โอเคอย่างน้อยตาก็ชนะ รถถังฝรั่งเศสแต่เล่นประเทศฝรั่งเศสแต่ไม่มีรถถังฝรั่งเศสเลย <laughs> รถถังฝรั่งเศส tier ต่ำมันไม่มันไม่โหดอ่ะใครอยากจะเล่นบ้างอ่ะผมก็เข้าใจผมก็เข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงไม่ผมไม่เห็นคนแทบไม่เห็นคนเล่นเลยนะฝรั่งเศสอ่ะ มันเล่นยาก เฮ้ยได้อยู่ตานี้สกอร์สวยอยู่ ผมนี่ทำหน้าที่ได้ดีสุดๆ มา เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนว่าเกมมันจะเร็วไปงั้นเดี๋ยวต่ออีกสักเกมแล้วกันเนาะ มา มาต่อกันเลยในแมตช์ที่สอง มีทั้งความแข็งก็พอมี แล้วก็ปืนที่ ยอดเยี่ยม เจาะโหดด้วย เจาะเจาะดีอยู่อะผมว่าเออ ผมชอบนะผมชอบเล่น เร็วเร็วด้วย แล้วก็มีปืนมีปืนกลตั้งปืนกลเยอะอยู่ให้มาทั้งสองกระบอก อ่ะวิ่งโอ้โห โอ้โหตีตะขาบเหลืองเลยวิ่งชน ชนขอบบ้าน ถ้าเป็นถ้าเป็นนิ้วก้อย นิ้วก้อยตรง ตรงเท้านี่วิ่งเตะขอบโต๊ะนี่เป็นอะไรที่แบบ โอ้โหแบบจีขึ้นสมองเลยเออ แบบ แบบแทบแทบแทบจะบ้าโดนไป โอเคผมวิ่งเข้ายึดเลย เฮ้ยเฮ้ยมีคนดักมีคนดักผมแอบแล้ว ผมดักครับ ผมดักครับผมเป็น ผมเป็นโจรรถถังมุมตึกครับ โอเคยึดได้แล้ว รถถังมุมตึกครับ เฮ้ย มีคนอ้อมมีคนอ้อม ช่วยเพื่อนโอ้โหสู้ รถถังมุมตึกครับเฮ้ยมีมีมี นี่ไงสตุก อีก assist ครับเก็บ assist ครับ เฮ้ยมีคนเล่นเราอยู่ นี่ไปก่อน เฮ้ย เอ็ม ซี ถอยเร็วถอยเร็วถอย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  เอ็ม สี่ เอ สาม ผมยิงไม่เข้าครับรถรถมันแข็ง รถมันอย่างแข็งเลย สวปนะ โอเคตรงนี้มันที่โล่งนะถอยผมถอยก่อนแล้วกัน โอเคยิงโดนนี่เจ็บ เป็นคนอ้อมนะ ทีห้าสิบอ้อม เราเราผมแคมป์อยู่แถวนี้แหละผมไม่ไปไหนหรอกเพราะว่าเราได้เปรียบเราไม่ควรจะดันมาก เราควร save ชีวิตไว้ให้มากที่สุดครับผม เพราะว่าไม่งั้นเราถ้าเกิดเราดันไปเราจะไม่ระวังตัวแล้วเราจะโดนอ้อมเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย นี่ไง อย่างนี้เป็นต้น นี่ตอนนี้คนอยู่เยอะผมลง artillery เลยกัน มันมี ที ดี อยู่นะ ที ดี คันนั้นมันยิงได้เดียวผมแตกเลยเพราะฉะนั้นผมจะผมจะล็อกไว้เป็นพิเศษ เพื่อคุณโดยเฉพาะเลยนะ เขาก็ยังอยู่ที่เดิมนะ เขาได้รอผมโผล่ไปมั้งแล้วเขาถึงโผล่มายิง เพราะนั้นผมล็อกล็อกรอไว้ดีกว่า หายไปจากนี้แบบแล้ว เคนี่สวยแตก เฮ้ยนี่ไงมา นั่นไง เฮ้ย ยิงไม่เข้า โอเคสวยเพื่อนช่วยยิง โอเคแตกสอง แคมไว้แคมไว้อย่าให้เสียรูปเสียรูปขบวน แต้มถึงแต้มจะไม่สูงอะไรแต่เน้นชนะมันได้ อี พี เยอะกว่านะเกมนี้เขาเน้นเน้นชนะเน้นแบบกลยุทธวิธีที่ทำให้เราได้เปรียบนะเพราะนั้นเราก็ไม่เป็นต้องทำให้ตัวเองเสียเปรียบก็ได้ เขาเขาอยากหิวคิวก็ ก็ตามสบายเขาเลยครับเพราะว่าผมไม่คนประเภทหิวคิวอยู่แล้วหิว ผมเคยหิวคิวแล้วไล่บ้าคิวเงี้ยแล้วมันทีมแพ้มันก็เป็นประโยชน์อะ เน้นเน้นกลยุทธ์อยู่กันเป็นทีมทำให้ หากลยุทธ์ที่ทำให้ตัวเอง safe ที่สุดดีกว่าครับ เฮ้ยนี่ไงยิงได้นั้นหนึ่งแล้วถอยอย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยงยิงต่อครับอย่าหิวคิว เพราะว่าเขาจะยิงเราแตกก่อนก็ได้นะต้องให้รถแข่งๆเขาดันเข้าไปก่อนแล้วค่อยซ้ำ อันนี้อันนี้ก็ได้อยู่ นี่ไง ซัดไป โอเคได้มาสอง assist เฮ้ยทางขวาเพื่อนไม่เห็นเหรอเพื่อนอย่าบัง นี่ไง เฮ้ยมาอีกมาอีก นี่นี่ดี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  นี่ไงซัดหลังเต็มข้างหลังเลย เขาวิ่งหนีวิ่งไปไหนวิ่งไปไหน <laughs> ไปวิ่งกูยิง <laughs> โอเคมาเหลือ มีทางขวาสองข้างในสองคัน เป็นปืนต่อต้านอากาศยาน ก็ตรงนี้ข้างในอีกคันหนึ่ง เออยู่ไหนเอ่ย หลังบ้านเหรอ โอเคตอนนี้เพื่อนดันแล้วก็ดันตามครับโอเคแตกไปแล้ว ทีนี้แล้วก็เอ้ยมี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 อยู่หลังเนินอีก โอเคดันเข้าไปเฮโร่ไป เฮ้ย โอ้เขาเมื่อกี้เขายิง missile ใส่นะแต่ไม่โดน เฮ้ยนี่ไง เกือบแล้วเกือบแล้ว ฮัลโหล ยิงเพลินเลยนะนี่ไงนี่ดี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 
<laughs>
อ่ะตัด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 เฮ้ย อ้าไม่ทันอ่ะ ปิ้ว นี่ขอขอสักนัดก่อน โอ้ได้ได้ที่สองนะฮะเออได้อยู่ เอ้ยได้ของด้วยอ่าขอตังค์ขอตังค์อยากได้ตังค์ล้านหนึ่ง เฮ้ยเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นสองแสนก็ได้สักอันหนึ่งโอ้โหได้สองแสนอีกนิดเดียวเองอ่ะโอเคได้เจ็ดหมื่นก็ไม่แย่นะถ้าได้สองแสนจะดีใจมากเลย โอเคครับก็ มากลับลงรถก่อน ก็จบแล้วเนาะกับสำหรับคลิปนี้ก็ กับ War Thunder กับรถถังของประเทศฝรั่งเศสครับผมซึ่งเนี่ยรถถัง tier ต่ำอ่ะมันแบบเออ เออ ผมถึงบอกไงว่าฝรั่งเศส tier ต่ำนี่เป็นอะไรที่แบบนรกสุดๆเลยครับ คุณผู้ชมอาจจะรู้สึกแบบอีเหี้ยรถถังแม่งยังกากอันนี้ผมไม่เถียงเลยแม่งกากจริงผมเล่น tier ผมผมเล่นน่ะ tier หนึ่งอ่ะ โอ้โหโคตรทรมานน่ะตาหนึ่ง อี พี ได้อยู่ประมาณสามสี่ร้อยผมต้องทนเล่นจนถึง tier สองอ่ะ เนี่ยจนปลดรถเนี่ย Crusader เงี้ย เอ็ม สาม เอ็ม สาม เอ สาม ก็ บี หนึ่ง บิส มันไอคันเนี้ยมันก็พอเล่นได้แต่ผมว่าอย่าไปเล่นเลยครับมันมันช้าแล้วก็ ปืนมันเจาะน้อย เนี่ยผมเล่นแนะนำอ่ะถ้าเล่นอ่ะเล่นสองคันเนี่ยโอเคแล้วก็ ข้ามไปไปเล่น A A เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ก็ได้อันนี้จะเล่นง่ายหน่อย ส่วนไอ้ปืนคันนี้ก็หัวแข็งแต่ปืนมันเป็นปืนลูก เอช อี นะใช่ปะถ้าจะไม่ผิดใช่มันเป็นลูก เอช อี เอ้ยแต่มันมีกระสุนไอ้นี่อยู่ว่าเอ้ยมีกระสุนเทพอยู่ มีกระสุนลูกฮีทเออเนี่ยเล่นได้เล่นได้เล่นได้เนี่ยใช้ก็ปลดล็อกให้ ให้ได้ลูกฮีทมาแล้วนี่ก็เล่นสบายแล้ว เออโอเคโอเคคันนี้ก็เล่นได้ครับผม แล้วก็ ไอ้ทีส่วน ที ดี คันนี้อ่ะก็อย่าเพิ่งไปเล่นเลยครับ ถ้าแนะนำให้ข้ามข้ามไปเล่นคันนี้ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สิบ จี เอ็ม ซี อันเนี้ยเก่งก็โหดครับ ค่อนข้างจะ ถ้าถ้าเกิดเขายิงลูกกระสุน เอ พี มาจะเด้งบ่อยมากแต่ถ้าเกิดเขากด เอช อี มานัดเดียวแตกเลยคุณไม่ต้องสนใจมาก <laughs> นัดเดียวแตกเลย <laughs> ผมโดนแล้ว <laughs> แบบเฮ้ยหน้าแข็งเว้ยไปกด เอช อี มาตูมเดียวเรียบร้อยกับกับกับรถกับลงรถไปเลย <laughs> โอเคมาก็คิดเห็นไงก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ข้างล่างก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยกันนะแล้วกันนะครับก็ให้ค่อยขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ